สบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้พากันเข้ามาร้านอาหารสิมากินข้าวเด้อ ข้างนอก ในเมืองสวรรค์ เออเอาหยังก็เอาเอาโลด บรรยากาศข้างนอก นี่แหละห้าน เดี๋ยวครับเขามานั่งกิน ข้าวผัดอยู่นี่มากินข้าวผัด ออกจากนี่จังสิไปเฮือนญาติไปเฮือน ไปงานศพจังสิไปงานศพญาติตายพี่น้องป้า พากันไป เขาก็จะมานั่งกิน ข้าวผัดอยู่นี่ ทางใจเมืองเลยเด้อเนี่ย เขามาเนี่ย นั่งถ่าเด้อพี่น้องพากันกินเป๊ปซี่ค่ะ เพื่อเพิ่นสิผัดให้แล้ว ต้องรอแป๊บ ข้าวผัดแม่จีดก็ใกล้แล้วเด้อเพิ่นสั่งกินข้าว
ผัดหมู
ผัดหมู กินตามอยากกินหยังก็ให้กิน คุณพี่เป็นคนจ่ายเลี้ยงข้าวน้องเด้อ สี่บ่ต้องกวดยังคงแม่หมอนบ่ทันได้
มาเด้อพี่น้องสุขุมสุขคน มาเด้อมาเด้อ ข่าวพากันเหล่าหลังอยากครับ
<laughs> กินโลดหิวแฮงเจ้าก็กินก่อนนั่นแหละ กินโลด เอา กิน กินก่อนโลดอัน
ลงมือก่อนมันอยากครับ
หิวข้าวแห้งก็กินก่อน
มาก่อนกินก่อนมาล้างกินล้าง
มันยังขา เอาเขาคือบ่ขายอยู่นะ บ่มีคน มันเด็กนะฮะ ถามมันมีบ่เนี่ยไข่อันนี้นะไข่ขวดนี่นะ
ถ้าเจ้าก็คือ
จอกขอจอกกินน้ำกินหยังแหน่บ่มีหัดจอกน้ำหยังเลย
บ่ใส่อันนั้นบ่
หึ
บ่ใส่จอกใหญ่
มันบ่มีจอกเนี่ย
บ่เขาใส่ให้
ฮะ
เราสิใส่ให้
เขาจะใส่ให้บ่ เอาสั่นเขาจะใส่ให้ก่อน
ความหมายใส่จอกลูกขายขายหั่นนะ
เออ เออเอาเอาเอาใส่ให้ โดนมาเมืองคนนึง
ไปเป็นสิบกว่าปีอ่ะมาทาน
เป็นอะไรแซ่บอยู่บ่
ไปกินไปกินแหละอยากครับ
ตัวแทนขายประกันภัย ข้าวคำแสนไทย บริษัท เอ็ม เอส ไอ ซี โชคชัย คนก็บ่หลายเฮ็ด จ้า เขามาเมืองนี่มาหลินยามกลางคืนมันจั่งม่วน
จะสั่งข้าวผัดกะเพรา
กะเพราหมู สั่งข้าวผัดกะเพราหมู ขอบใจ อืม เออนี่ว่า
ปากเปิดตายเลย อืมยังอยากถือก็จะสิติดเลย ไม่ใช่สิ
กับข้าวแม่มอนเด้อนี่เด้อ มามากินนำกันเด้อบาดนี้ บ่ได้ปั้นข้าวพากันออกมาเลย ไปงานศพเพิ่นบ่ได้กินได้ข้าว ไอ้มอนบ่กินข้าวงานศพเด้
คอนคอนพีลงเรือแล้วกินได้อยู่
ปวดเอาประมาณหลังเอาเอาเจ้ากินข้าวอยู่หมด
เอาแห้งไปเลยพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
มามากินนำกันเด้อกินข้าวเด้อลูกหลานเด้อ กินข้าวนำกัน กินข้าวนอกบ้านมื้อนี้ สองน้องเอื้อยสองนามสกุลได <laughs> นามสกุลบ่คือกันเด้อ เอื้อยน้องกัน แต่นามสกุลบ่คือกัน
เจ้านั่นกินหยัง
แซ่บว่ะ
เจ้าน่าจะกินหยัง
แก้วมานี้ อันนามสกุลเขาเฒ่า
มันบ่รู้เลย
นามสกุลพ่อเฒ่าแก้ว
ข่อยใส่นามสกุลผัวข่อย
ยังก็นามสกุล
พงอุดม
พงอุดม <laughs> นามสกุลผัวพงอุดม
ข้าวหน้าหมู
อินพงอุดม
ไข่ดาว
คือแอร์คือน้องชายนะคือแอร์ คือแอร์คือน้องชายคือคือแค่เอง คืออิน
คนในเมืองเขาบ่ได้ซื้อกินได้เขาอยากมาสั่งก็สั่งกินแล้วแล้ว
ฮะ
คนในเมืองหาเงินอย่างเดียว บ่ได้เฮ็ดกิน อยากกินหยังสั่งกินแล้ว
อืมคนในเมืองน่ะเขาบอกหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ เขายามกินได้ไปนั่งกินอยู่ห้างจบเพื่อนในเมืองน่ะ กินไผกินมัน เงินทงไผทงมัน เดี๋ยวน้องก็อย่างเงินทงไผทงมัน เขาอยากยังกับไปซื้อกินคนเมืองในเมืองแบบนี้เด้อพี่น้องเมืองตะวันเด้อ
อะไรอย่างเงี้ย อย่างเดียวกัน
ตื่นมาก็หาเงินพอไปพอมัน เจ้าอยากยังก็ไปซื้อกิน แต่ง่ายๆ คือบ้านนอกเขาได้ สั่งอีกเรื่องคนอื่น สั่งอีก
พอแล้วมันก็ย่ำบ่หมดตรงนี้มันจะได้อยากกินให้หมด
หืม
ไปตายใหญ่ไปเถาะ
อืมแบบอื่นสั่งเลยได้
ยังบ่มันคน สิเบิ่งแม่เฒ่าสองเฒ่านี่เฮ็ดหยังกันเด้ว่าถ่ายรูป เด็กน้อยสอง คน
เขาเห็นตามกล้อง เขาจะเบิ่ง <laughs>
เอาเถอะ ผมจะได้แต่ว่ากินให้มันหมดเรากินคนอื่นละ เอาสั่ง แค่นั้นอิ่มอิ่มพี่น้อง
แม่นบ่อิ่ม บ่อิ่มสั่งอีกเพื่อสิจ่ายดอก
อืมอิ่มแล้ว
บ่ได้ย่านเปลืองดอก <laughs> อยากกินหยังสั่งแล้วบ่ได้ห้ามนะเลือกเองเพิ่นได้อันนี้นะ
อิ่มแล้ว ไม่ทำเขาก็ใช้ขับรถนั้น
แซ่บจ้ะ เขาผัดเขาเห็ดห่านเลยแซ่บอยู่ได้ อาหารแซ่บ
ใช่ปะ
อืม แซ่บ ลายกินนะ กินมาจ้ะ ไปทางร้าน อันนี้ปลาเยอะ
หลังงอคนตายทางมันก็แง่ ไม่เป็นคนงาม คนตัวเมืองนี่คนงามๆวะ ที่ไหนที่เฮาอยู่อยู่บ้านนอก
แต่ว่าคนบ้านนอกเลย แต่ว่าคนในเมือง อาคลิปนี้กับแม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเคบาย
ลาก็ไปนอกบ้าน
<laughs>